สวัสดีครับ ผม FAGO Bot นะครับ วันนี้ผมก็มีเจ้าตัวบอท broadcast ข้อความและก็รูปภาพไลน์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่อัปเกรดมาใหม่นะครับ ก็จะทำให้ลดอาการบัญชีโดนบล็อกได้ประมาณ 80% เลยนะครับ ตัวนี้ เรามาดูกันนะครับ ข้างในโปรแกรมของเรา เราก็เปิดขึ้นมาเลย ทีนี้เปิดขึ้นมามันก็จะให้ใส่อีเมลนะครับ เราก็ สามารถเอาอีเมลที่เราผูกกับไลน์มาใส่ได้เลยนะครับ วิธีการผูกอีเมลนะครับ ก็มาที่การตั้งค่า แล้วก็บัญชี แล้วก็อีเมล ใส่อีเมลลงไปได้เลย เราผูกอีเมลเสร็จ แล้วก็มาลองล็อกอินกันครับ อันนี้เป็นอีเมลที่ผมผูกไว้เนาะ ก็ใส่อีเมลไป แล้วก็จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านไลน์ลงไปเลยครับ โอเค เราใส่รหัสผ่านไลน์เสร็จนะครับ จะสังเกตว่ามี PIN เด้งขึ้นตรงนี้ เรามาใส่ที่แอปไลน์นะครับ แอปไลน์ก็จะเด้งให้ใส่ PIN เหมือนกัน เรียบร้อย เรียบร้อย บอทก็จะขึ้นคำสั่งขึ้นมานะครับ แบบนี้เลย เรามาดูคำสั่งทั้งหมดกัน พิมพ์ help เพื่อดูคำสั่งได้เลยนะครับ คำสั่งทั้งหมดของบอทก็จะมีประมาณนี้ ก็จะมีคำสั่งตั้ง ข้อความ ตั้งภาพ เช็คภาพ เช็คข้อความ ส่งข้อความส่งภาพ และก็ส่งข้อความพร้อมภาพนะครับ เรามาดูกันทีละตัวนะครับ เป็นคำสั่งตั้งข้อความ สมมติผมตั้ง พิมพ์ว่า text แล้วก็วรรคหนึ่งครั้ง สมมติผมใส่ว่าสวัส ดีหนึ่ง กดส่งได้เลย บอทก็จะขึ้นว่าตั้งข้อความเรียบร้อย สมมติผม จะเพิ่มข้อความอีกเพิ่มได้ไหม เพิ่มได้ครับ ผมใส่ว่าสวัสดี2เราจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ เราจะเพิ่มกี่ข้อความก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนส่งเดี๋ยวบอทมันก็จะสุ่มเองนะครับ บอทมันก็จะสุ่มข้อความที่เราตั้ง เราจะตั้งเป็น100ข้อความเป็น 30-40 ข้อความก็ได้นะครับ บอทก็จะสุ่มอยู่ดีครับ ทีนี้ เรามาดูกันวิธีการตั้งภาพนะครับ ขั้นตอนแรกก็ต้องมาที่เว็บนี้นะครับเว็บชื่อว่า postimage นะครับ .org แล้วก็เรามาเลือกรูปภาพตรงนี้ แล้วก็กดเลือกรูปภาพที่ต้องการได้เลย รอมันอัปโหลดสักแป๊บนึงเรียบร้อยครับ ทีนี้ อัปโหลดเสร็จแล้วก็มาดูคำว่าลิงก์ตรงเรากดข้อคัดลอกมาเลย ทีนี้นะครับเราก็ พิมพ์ว่า img แล้วก็วรรคหนึ่งครั้งตามด้วยลิงก์ภาพนะครับ จะขึ้นแบบนี้เลยตั้งค่ารูปภาพเรียบร้อยแล้ว คำสั่งต่อไปนะครับเป็นคำสั่งเช็คข้อความ ก็พิมพ์ลงไปเลยมันก็จะ โชว์ข้อความที่เราตั้งไว้นะครับ เราตั้งไว้กี่ข้อความมันก็จะโชว์ทั้งหมดเลย นี่ผมตั้งไว้แค่2เนาะก็จะโชว์แค่2เวลาส่งมันก็จะสุ่มข้อความที่เราตั้งทั้งหมดนะครับเราตั้งไว้100ก็สุ่ม1ใน100นั่นแหละกี่อันก็ได้ครับแล้วแต่เราจะตั้งต่อไปเป็นคำสั่งเช็คภาพนะครับ มันก็จะขึ้นภาพที่เราอัปโหลดลงไปนะครับ ทีนี้เรามาดูคำสั่งส่งนะครับ ส่งข้อความ อันแรกนะครับก็จะเป็นส่งข้อความอันที่2ก็จะส่งภาพอัน3แล้วก็ส่งข้อความพร้อมภาพนะครับเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองส่งเป็นข้อความให้ดู ใครจะเลือกส่งอันไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เราแต่ว่าก่อนส่งเนี่ยเราต้องตั้งค่าให้เรียบร้อยก่อนเช่นจะส่งภาพก็ต้องอัปโหลดภาพตั้งภาพอะไรให้เรียบร้อยจะส่งข้อความก็ตั้งข้อความให้เรียบร้อยหรือว่าจะส่งทั้งสองก็ต้องตั้งทั้งสองให้เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวผมจะส่งข้อความให้ดู จะขึ้นว่ากำลังทำงาน ทีนี้เรามาดูนี่ครับไปแล้วคำว่าสวัสดี2สวัสดี1มันก็จะสุ่มแบบนี้นะครับมันก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ จนครบเลย เป็นการสุ่มนะครับ มันก็จะรันไปเรื่อยๆของมันเอง จนหมดนะครับ คลิปนี้ก็ มีประมาณ เท่านี้ครับโอเค ส่งเสร็จแล้ว11ท่านเสร็จแล้วก็มีประมาณนี้นะครับ ขึ้นประมาณนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับใครสนใจโปรแกรมก็สามารถติดต่อมาได้นะครับสวัสดีครับผม